กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วยร่วมกับโฆษกชาวบ้านตำรวจตระเวนชายแดน เก้าสามสี่ อาสาสมัครสาธารณสุขฝ่ายปกครองและสถานีวิทยุทักษิณสัมพันธ์ สี่ศูนย์หนึ่ง ร่วมมอบน้ำดื่มกองบัญชาการกองทัพไทยเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับนายกอเซงเจาะเลาะอายุ หกสิบหก ปีพิการติดเตียงแผลกดทับพร้อมให้คำแนะนำการดูแลรักษาแผลกดทับกายภาพกับผู้ป่วยอีกด้วยณบ้านพัก เลขที่ สองร้อยหกสิบทับห้า หมู่ที่สิบ ตำบลโคกเคียน อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส